สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนครับ นี่ก็จะเป็นเบื้องหลังนะครับ แล้วก็เป็นความเสียหายหลังจากที่ฝนตกไป พายุเข้าครับ ที่พักนักแสดง น้องนางแดนเซอร์ พังหมดเลยครับ ทีมงานกำลังติดตั้งไฟ เพื่อจะทำการแสดงในคืนนี้นะครับ ก็หวังว่าคืนนี้จะมี เอฟ ซี นะครับเข้ามาส่งกำลังใจให้กับทีมงาน ประถมบันเทิงศิลป์นะครับ เจอแบบนี้ครับ ทีมงานท้อเลยฉากพังไปอันหนึ่งครับ ตรงนี้ น่าจะต้องซ่อมกันก่อน ส่งกำลังใจให้ทีมงานประกอบฉากครับคิดว่าฝนน่าจะไม่ตกนะครับคืนนี้ดูจากสภาพอากาศแล้ว ฟ้าเริ่มโปร่ง ผิดจากเมื่อกี้นะครับ ฟ้ามืดเลย ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานประถมนะครับ วันนี้ก็อุปสรรคเยอะเหลือเกิน ฝนตกครับ โอเคครับ